ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ๋เองนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เอ๋พาลูกค้านะคะ มาชมรถ Honda Accord โฉม Gen สิบ คันสวยคันนี้นะคะ คันนี้เนี่ยเพิ่งจะลงโชว์รูมเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเอ๋มาแนะนำลูกค้าก่อนนะคะ คันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล นะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ สีขาวตอนนี้มีเข้ามาคันเดียวเลยนะคะ สำหรับคันนี้เนี่ยจะเป็นรถบุคคลนะคะ ลูกค้าเทิร์นรถใหม่ป้ายแดงค่ะ รถสวยสภาพดีเลยนะคะ ทางโชว์รูมของเอนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ลูกค้าดูแลรถดีนะคะ ภายในของเขาก็จะเป็นสีดำนะคะ นี่ค่ะ ภายในสวยสะอาดทางโชว์รูมของเอก็คือ อ่า ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะแม็กอันนี้ลูกค้าเปลี่ยน ข้างนอกมานะคะ แต่ว่ายางเนี่ยก็คือจะเป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะคะ สัปดาห์ที่ เจ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ขนาดของเขาก็คือเป็นขนาด สิบแปด นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเอพาลูกค้าชมด้านหน้าก่อนนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าคอนโซลนะคะ สวยสะอาดเลยค่ะ ลูกค้าดูแลรถดีนะคะ อันนี้ไฟส่องสว่างที่เท้าลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมนะคะออปชั่นก็คือครบเลยนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า ภายในสวยสะอาดเบาะไม่ยับไม่ย่นเลยนะคะ รุ่นนี้มีเลนวอชให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าคอนโซลก็ตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอสัมผัส แล้วก็จะมีกล้องหลังให้นะคะ กล้องหลังก็เลือกมุมมองได้สามมุมมองนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ บวกเทอร์โบนะคะ ก็จะเน้นประหยัดน้ำมันนะคะ เฉลี่ยแล้วก็วิ่งอยู่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลลิตรได้นะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็มีระบบ Cruise Control นะคะ แล้วก็มีปุ่มรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ เลขไมล์คันนี้วิ่งไปที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลค่ะ การันตีว่าเป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีประวัติเข้าเช็คระยะที่ศูนย์ Honda ด้วยนะคะ แล้วก็ลูกค้ามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้านนอกมาด้วยนะคะ สวยเลยค่ะ ลูกค้าดูแลรถดีมากๆนะคะ อันนี้เพิ่งจะล้างทำความสะอาดเสร็จเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ นัดชมรถได้เลยนะคะ ของเอกตอนนี้นะคะ ก็มีโปรโมชั่นนะคะ ออกรถศูนย์บาทนะคะ ลูกค้าไม่อยากใช้เงินออกรถนะคะ ก็โทรสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะ โฉม Gen สิบ ตอนนี้เอมีสีขาวเข้ามาหนึ่งคันนะคะ แล้วก็จะมีคันนี้ด้วยค่ะ คันนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เดี๋ยวเอมาถ่ายให้ลูกค้าดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ ใครที่สนใจ Honda Accord คันนี้นะคะ ก็สามารถโทรหาเอได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง แปด สี่ สอง หนึ่ง นะคะ ลูกค้าสบายใจได้โชว์รูมของเอนะคะ รถมือสองทุกคันเนี่ยเปิดประวัติให้ลูกค้าดู แล้วก็มีการคัดตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ก็วันนี้เอขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ